สุขภาพ
อันนี้ชุดหนึ่งใช่ไหมชุดหนึ่งใครครับ
นะครับ จะแบ่งไว้ทั้งหมดเก้าสถานีจะมีครูพาไป งั้นพวกทำให้ปฏิบัติตามที่ครูควบคุมก็พอ
เดี๋ยวขออนุญาตทำพิมพ์ข้อมูลรบกวนผู้ที่มาช้าลดรอบด้วยนะครับ
นะครับ ตอนนี้ใครมีโทรศัพท์มือถือกับตัวบ้างยกมือ
จะมาผู้ที่มาช้านะครับผู้ที่มาช้าอยู่
เยอะ เอ้ยเอาไงวะเนี่ย
เอามาวิ่งเข้ามาครับคนแรกมาแล้ว น้องๆจะเข้ามาจุดลานสวนสนามนี้นะครับผ่านจุดคัดกรองนะครับ
ใครมีโทรศัพท์อยู่กับตัวยกมือ
เข้าห้องน้ำ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเราจะอนุญาตให้น้องเข้าห้องน้ำแล้วเมื่อเข้ามาแล้วใช้เวลาประมาณ
ยกค้างไว้ ถ้ามีการแจ้งไหมว่าห้ามใช้โทรศัพท์มือถือ
หนึ่งชั่วโมงครับในการดำเนินการ พิสูจน์ทราบตัวบุคคล
แจ้งไหมครับ ถ้าท่านหยิบโทรศัพท์มาใช้ถือว่าท่านทุจริต นะครับ ถ้าท่านหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปถือว่าท่านทุจริต งั้นโทรศัพท์ให้เก็บไว้กับตัว ปิดโทรศัพท์ นะครับ
สำหรับ
อย่าไม่ต้องทำตอนนี้
สอบรอบที่สองหรือก็
นะครับ ให้ปิดโทรศัพท์
รอบภาครักษาและความเหมาะสมในวันนี้นะคะ
ถ้ากรรมการเห็นท่านหนึ่งท่านใดในที่นี้
จะเป็นการสอบเป็นวันแรกคือวันนี้วันที่สิบหก
เปิดโทรศัพท์
จนถึงวันที่สิบเก้ามีนาคม
ถือว่าท่านมีเจตนาทุจริตท่านอาจจะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
ไม่ผ่านการคัดเลือกครั้งนี้
สำหรับการทำการสอบนะคะขอความ
ครับ
โทรศัพท์ตอนนี้อยู่หน้ากองอำนวยการครับมีคนเก็บมาแล้วครับอยู่ที่พี่นะครับน้องมารับได้ที่หน้ากองอำนวยการเลยครับที่พี่ยืนประกาศมาอยู่ได้ยินไหมเอ่ย อ่าโอเคนะ อ่าเจอเจ้าของโทรศัพท์แล้วยี่สิบบาทของใครครับ มีใครทำเงินตกยี่สิบบาทไหม มีไหมครับ ใครทำเงินตกกติกาง่ายๆเลยนะน้องออกมารับคืนน้องต้องจำหมายเลขที่ธนบัตรให้ได้นะครับหมายเลขสิบกว่าหลักนะครับไม่ใช่ล้อเล่นนะ มีใครทำเงินตกไหมยี่สิบบาทมีออกมารับคืนนะครับ รักษาเงินให้ดีนะ ใกล้เสร็จแล้วขณะนี้เวลา
นะครับ ซึ่งจะมีสถานีตรวจอยู่เก้าสถานี
น้องวิ่งเข้ามาแล้วนะครับชำระเงินด้วยขาว
เดี๋ยวครูจะ จัดพวกเราเป็นห้ากลุ่มย่อยเพื่อเข้าตรวจตามสถานีต่างๆนะครับช่วงนี้
สแกนคิว อาร์โค้ดที่หลังคาแดงนะครับ แล้วก็มาดู ขอบบอกประกาศก่อนนะครับ
ใครยังไม่ได้คัดกรองโควิด สิบเก้า บ้างครับ
ว่าน้องอยู่ชุดย่อย
ทุกท่าน
ที่เท่าไหร่นะครับดูแล้วเราก็ต้องจำไว้นะชุดย่อยวันนี้น้องใช้ไปทั้งวันนะครับอยู่ชุดที่หนึ่ง
ยกมือซ้ายขึ้นแล้วหันหลังมือมาทางครู
สอง สาม สี่ ห้าหรือหกนะครับมีหกชุดย่อยนะครับจดจำชุดของตัวเองไว้นะครับในกรณีที่น้อง ท่านหลงชุดนะครับเจ้าหน้าที่จะเข้าไปถามนะครับ
เอามือลง ใครพกโทรศัพท์มาบ้างยกมือ เอามือลง ต่อไปเป็นแนวทางการปฏิบัติสำหรับพวกท่านในการตรวจสุขภาพ
แต่ละชุดนะครับเข้าแถวตอนนี้อ่านั่งห่างกันนิดนึงน้องนะ
หนึ่ง
ชุดคัดกรองนะครับชุดคัดกรองนะครับให้คำแนะนำน้องๆนะครับสำหรับ
ห้ามถ่ายภาพทุกกรณี สอง
ผู้ที่เข้าแถว
ห้ามใช้โทรศัพท์
ผ่านเข้ามานะครับในการคัดกรองนะครับหลีกเลี่ยง
ทุกกรณีงั้นโทรศัพท์ของท่านต้องอยู่ในสภาพที่เป็นเป็นกลุ่มย่อยนะครับ
น้อง
ครูจะบอกเป็นหมายเลข
สวมปุ๊บแล้วน้องเครื่องมาลงที่คางไม่เท่ากับน้องไม่ได้สวมนะไม่ประโยชน์สวมปิดจมูกนะครับ
หมายเลขถึง นะครับหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลข นี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ ทุกคนจะต้องตั้งใจฟังนะครับ กลุ่มที่หนึ่งหมายเลขสองเก้าสี่สาม ยกมือนะครับสองเก้าสี่สามมีไหมอ่าสองเก้าสี่สามถึง
จากยี่สิบชุดนะถึงชุดหกนะครับดูชุดของตัวเอง
สามสองหกหนึ่งสามสองหกหนึ่งยกมือ
ให้เรียบร้อยนะครับและตรวจการนะครับ
ตั้งแต่หมายเลขสองเก้าสี่สามถึงสามสองหกหนึ่งนะครับ
น้องๆกีฬานะครับ จะเข้ามาผ่านจุดคัดกรองครับอย่าลืมนะเอกสาร ที่เป็นของผ่านการคัดกรองนะครับไม่ต้องนำติดตัวเข้ามานะให้ทิ้งไว้ที่เจ้าหน้าที่นะครับที่ผ่านจุดคัดกรองนะครับเสร็จแล้ววิ่งมาจ่ายเงินที่เต็นท์ที่มีไฟเป็นธงชาตินะไฟธงชาติจ่ายเงินกับพี่สาวๆเนี่ยนะครับแล้วก็ มาสแกน คิว อาร์ Code นะครับด้านขวาแล้วก็ดูบอร์ดประกาศนะครับที่เป็นบอร์ดสีขาวเนี่ยนะครับดูว่าตัวเองอยู่ชุดย่อย ชุดย่อยที่เท่าไหร่นะครับชุดย่อยประกอบไปด้วยชุดที่หนึ่งถึงชุดที่หกนะครับแล้วก็มานั่งตามป้ายชุดย่อยของตัวเองนะครับ ขออนุญาตเลย อ่าชุด ชุดทดสอบกีฬาครับอ่ายินดีต้อนรับครับเดินทางครับผ่านเข้ามาเลยจุดคัดกรองครับ มาเลย ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนๆชุดที่แล้วมาแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็เพื่อนๆที่เขาทดสอบกีฬาเมื่อวานนี้แนะนำให้ พา
กรมแพทย์ทหารเรือขอ
ได้เลยนะครับ
สวัสดีพวกท่านทุกคนที่มาตรวจคัดเลือกตรวจสุขภาพเป็นนักเรียนจ่าในวันนี้นะครับ ทุกคนสแกน คิว อาร์ Code เรียบร้อย เรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยไหม คัดกรองเรียบร้อยไหม จ่ายเงินเรียบร้อยไหม ครับ คุณจะขอชี้แจงและกำหนดกติกาการตรวจสุขภาพดังต่อไปนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ไปถามนะครับ
นะครับ หลังจากนั้นแล้วจะแยกนักเรียนเข้าสถานีตรวจมีทั้งหมดเก้าสถานี
ก็จำชุดย่อยของตัวเองให้ได้นะครับ ผู้ที่วิ่งเข้ามาสวมแมสให้เรียบร้อยนะน้องสวมแมสให้เรียบร้อยนะครับ
นั้น สิทธิ์ของพวกท่านคือต้องตรวจครบเก้าสถานี
ผู้ที่กำลังผ่านจุดคัดกรองนะครับก็ทำตามมาตรการนะครับ
นะครับ เมื่อ เมื่อตรวจเสร็จแล้ว จะส่งพวกเราทุกคนไป
ยืนห่างกันนิดนึงนะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสซึ่งกันและกันนะครับหลีกเลี่ยงการสัมผัสซึ่งกันและกัน
สอบสุขภาพจิตที่อาคารเรียนรวมซึ่งจะมีครู พาไปนะครับ ข้อที่สามระหว่างการตรวจสุขภาพให้ท่านซื้อของกินได้ในบริเวณที่กำหนดไว้เท่านั้นนะครับ ไม่อนุญาตให้ออกจากนอกกรอบนะครับ
แล้วก็ไปดูชุดย่อยของตัวเองต่อนะครับ
ตอนนี้
ผู้ที่มาเร็วก็ชื่นชมนะ
ใครเอาโทรศัพท์มือถือมาบ้างยกมือ
กับเพื่อนแนะนำเลยคือยืดนะยืดกล้ามเนื้อ
เอามือลง
เวลายืดกล้ามเนื้อต่อ
นะครับ ที่หนึ่ง หมายเลข สี่ห้าศูนย์หนึ่งถึงสี่แปดหนึ่งสาม สี่ห้าศูนย์หนึ่งยกมือ
แล้วใครยังไม่ทาน
ไปได้แล้วนะคะ
เร็ว หนึ่งนับ
มีที่ว่างแล้วขยับเข้ามามีที่ว่างแล้วขยับเข้ามา
สี่ห้า เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วจะช้า
สิทธิ์ของพวกเรานะครับอย่าให้สับอย่าให้หมายเลขผิดไปนะครับจากกลุ่มนะครับ ต่อไปหมายเลข เอาเรียนฟังเรียนฟังหมายเลข
สแกนเสร็จแล้วนะครับ สแกนเสร็จแล้วมาดูที่บอร์ดประกาศนะครับ ว่าเราอยู่กลุ่มย่อยที่เท่าไหร่นะครับ
เชิญเชิญครับเชิญ อยู่กลุ่มไหนอ่ะ สีอะไร สีอะไร ไปสามไปสาม
เดี๋ยวรบกวนให้กองสามนะให้กองสาม ให้กองสามส่งน้องที่มาช้านะครับ
อ่ะต่อต่อครับ ต่อไปกลุ่มที่สามหมายเลขห้าหนึ่งหนึ่งแปด ถึงห้าสาม เจ็ดศูนย์ ห้าหนึ่งหนึ่งแปดยกมือ
รบกวนรบกวน